สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายเดชาตอบปมโทรศัพท์แตงโมลือมือปริศนาปั่นเฟซบุ๊กอยู่บอสตันเผยให้แม่ทำใจสองวันวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกห้า มีรายงานว่านายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของแม่แตงโมเปิดเผยว่าล่าสุดยังไม่ได้รับคำยืนยันอย่างเป็นทางการจากแม่แตงโมในประเด็นที่มีกระแสเกี่ยวข้องกับบังแจ็คหรือไม่เพราะเมื่อวานนี้หลังจากเสร็จงานของแตงโมก็ไปนั่งทานอาหารค่ำด้วยกันแต่ด้วยความที่เป็นทนายความของท่านจึงไม่ได้อยากไปปรักปรำหรือไปกดดันท่านเยอะเนื่องจากท่านอยู่ในอาการโศกเศร้าหลังเสียลูกสาวไปโดยท่านบอกแค่ว่าขอเวลาพักผ่อนทำใจเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง วันและยังไม่อยากตอบคำถามเกี่ยวกับคดีแต่สำหรับในประเด็นกระแสข่าวที่บอกว่าแม่เป็นคนส่งโทรศัพท์ไปให้มือโพสต์ที่อยู่ในบอสตันสหรัฐอเมริกานั้นส่วนตัวคิดว่าเป็นการสันนิษฐานได้หมดแต่ก็ต้องมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ประกอบด้วยซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ทราบว่ามีบุคคลภายนอกพยายามติดต่อเข้ามาติดสนิทแม่แตงโมมากและให้คำแนะนำต่างๆให้ข้อคิดเห็นเรื่องคดีความโดยตนก็มีความเป็นห่วงท่านอีกทั้งลูกชายของแม่แตงโมเองก็ได้ฝากให้ตนดูแลท่านแทนด้วยส่วนประเด็นเรื่องของโทรศัพท์จะอยู่ที่ใครตอนนี้นั้นตนไม่ทราบเลยแต่ที่แน่ๆไม่ได้อยู่กับตนร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งหลังจากกระติกเข้าไปแจ้งความแล้วหากตำรวจจะขอความร่วมมือให้แม่แตงโมเอาโทรศัพท์ไปให้ก็ต้องถามท่านอีกทีว่าตอนนี้โทรศัพท์อยู่ที่ไหนแต่ก็ไม่รู้จะหาเจอไหมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ